สวัสดีค่ะ มานั่งเซามีแฮงก่อนพี่น้อง ไปเก็บผักเสี้ยนมา ผักอันโสมไทย แดดฮ้อนกะซ่างห่าง แดดฮ้อนแฮง พุ้นเก็บมาแต่ฝั่งพุ้น ทางพุ้นบ่มีดอก มันแก่เบิด ฝั่งทางพุ้นดอกแก่เบิด เอาบ่ได้ นี่มาเอาเลาะคลองน้ำนี่ งามงามบ่นี่ ยอดอ่อนๆ เลย ผักเสี้ยนไทยเฮานี่ล่ะ นี่ คั้นส้มกิน กินนึก กินไปรอบนึงแล้วพี่น้องเอ้ย หมด บ่ได้เอาหยังมาใส่ หอบใส่อัน กับอันโตเจ้าของ ถุงยางก็บ่ได้เอามา ได้ยอดโสม ได้ยอดผักไซนี่นะ มะระขี้นก อันนี้ หลายเติบอยู่ เดี๋ยวโยนใส่กระด้ง เอาแดดตากจักหน่อย โอ้ย แดดฮ้อน บรรยากาศ หญ้าเขียวอุ้มทุ่ม บ่จักหยัง อยากมีงัวมีควายสักตัวหนึ่งเด้ มาเลี้ยงไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ให้มันกินหญ้าอ่อนๆ จั่งซี้ โอ้ย คิดฮอดสมัยก่อนเด้ นี่ เขียวอุ้มทุ่ม เลี้ยงไว้จักตัวหนึ่งไว้ถ้าเบิ่ง คันมันมีที่เจ้าของเองนะ อยากเลี้ยงไว้ เอาตัวผู้นะ ตัวเถิกมันนะมาเลี้ยง จั่งบ่ออกลูกออกเต้าหลาย เลี้ยงไว้เบิ่ง เลี้ยงไว้หยังซั่นล่ะ นี่เฮาก็เกี่ยวหญ้าให้มันกิน ยามว่างๆ บ่มีคนมาซื้อของ เฮาก็เกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายเฮาแล้ว สำบายคัก ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะ นี่ซื้อที่ ขอซื้อที่เขาหม่องนี้นี่ ปลูกเฮือนอยู่ ถืกรางวัลที่ 1 ขอซื้อที่เขาอยู่เมืองชลบุรีนี่แหล้ว ปลูกเฮือนอยู่ แล้วก็มีสวนปลูกหญ้า เอาควายมาเลี้ยงจักตัวหนึ่ง เบิดสิคักขนาดเด้อพี่น้องเนาะ ความคิดนี่จะแม่นไปไกลหลาย โอ้ย ดอกบักขามดกคักดกแน่ อยู่บ้านเฮานี่ เก็บไปขายได้นี่ แต่ว่านี่เพิ่นคนรวย เพิ่นบ่เก็บแล้ว ดกก็ดกไป โลนก็โลนถิ่มไปโลด เพิ่นบ่ได้งึดเด้ อันจั่งเฮาน่ะ เห็นหยังก็แม่นแต่แนวอยากได้ มันมีแต่แนวอยากเฮ็ดนะ ดอกดกเทิงหัก สิหักเทิงต้นเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งตุ๊ บรรยากาศอยู่รอบๆ นี่ บ่มีคนมาซื้อของ ก็มานั่งเล่นฮ่มไม้ฮ่มไหลป่าบักกล้วยบักอ้อยเพิ่น นั่งเบิ่งชมวิวทิวทัศน์ไป จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย